เปียวน่าจะเป็นตะขอละ น่าจะโดนผิดคิวพี่ เดี๋ยวก่อนพี่ค่อยงัดให้มันเรื่อยๆนะ
ตัวแรกครับ
นั่นแหละด้ามมันอยู่ตรงมือพี่เนี่ย อย่าไปกระชากอย่ากระชาก
ไปเลยใช่ไหม ปล่อยไป
เอาละครับเซียนเป็นไง
พี่ถ่ายพี่ด้วย
ครับ
ถ่ายให้เห็นผมยืนให้ ปล่อยไป
เอาละครับเอาละครับ
สู้ครับสู้
ให้กูเราวิ่งตรงนี้แปลกๆ พี่เอียงมาท้ายเรือเอียงมาท้ายเรือ ค่อยๆลากมันมาให้มันอยู่
คำใส Channel นะครับจัดแล้วครับคำใส Channel
ก็พี่เดี๋ยว
ยังไม่เห็นหน้านะครับยังไม่เห็นหน้า
ยังดื้อครับยังดื้ออยู่ ยังดื้ออยู่ ยังดื้ออยู่ เริ่มหมดแรงครับคนนะครับ คนนะครับ
<laughs> คนจะไม่ไหวแล้วครับ
เอียงมันให้มันอยู่ท้ายเรือ ตัวพี่มันเอียงมันให้มันเล่นอยู่ท้ายเรือ ไปกินกันหัวไปกินกันหัวไปกินกันหัว
แล้วครับเริ่มตอดแล้วครับเริ่มตอดเหยื่อแล้วครับหัวเรือท้ายเรือแล้วครับ
เอา ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ปลาเลย โอ้ย เอ้ย
โอ้ไอ้สากนะครับไอ้สากใหญ่นะครับ
โอ้สากใหญ่ เป็นไงครับ
โอ้โห
เอาเห็นเอาชัดๆหน่อย
พี่อย่าไปอยู่
ตัวแรกครับตัวแรก
ถ้าไปอยู่ก็อย่าไปอยู่ ระวังหลบไป
โอ้โหตัวใหญ่มากครับครับผม
โอเคครับ
โอเค
ครับ
เอาวาง
วางเลยครับ